สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋าแม่ค้ารีวิวนะคะ นี้จะเป็นอ่างไซส์เก้านิ้วนะคะ เรานำมาปลูกบอนมเหสวนกันนะคะ ใส่ดินเหนียวเลยค่ะ ลูกค้าเราก็แช่น้ำเลยนะคะ ถ้าเรานำดินเหนียวมาปลูกบอนนะคะ ก็ จะทำให้ต้นเขาสดชื่นนะคะแล้วก็มีน้ำแช่ตลอดเขาก็จะสมบูรณ์ ไม่ค่อยเหี่ยวเฉาแล้วก็ดินเหนียวจะทำให้ตระกูลบอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น บอนแบบนี้นะคะ หรือว่า บอนสีตัวสีของใบเขาก็จะสวยด้วยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นอ่างดินเผา อ่างดินเผาก็คือเวลานำมาปลูกต้นไม้เขาก็จะเย็นนะคะ ต่อให้อากาศร้อนแค่ไหนนะคะ ก็จะเย็นมากนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ลูกค้าหน้าร้านอยู่หน้าโรงเรียนพุทธชินราชนะคะ บริเวณเส้นหลังวัดใหญ่นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เข้ามาเลือกชมสินค้าเราได้ เป็นเครื่องปั้นดินเผา เป็นกระถาง เป็นอ่างแบบต่างๆนะคะ มีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะ ดินเหนียวก็มีนะคะ ลูกค้าหาไม้มงคลเป็นตระกูล บอนสีอะไร แล้วก็พวกแคนตัสเรามีนะคะ ถ้าสนใจก็เข้ามาเลือกชมได้เลยนะคะ จำหน่ายออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ อ่างเรามีให้ลูกค้าเลือกหลายขนาดตั้งแต่ หก นิ้วขึ้นไปถึง สิบแปด นิ้วเลยนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็เข้ามาได้เลย โทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ร้านเปิดทำการทุกวันนะคะ ยังไงถ้าใครดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามร้านค้าให้แม่ค้าด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ